พี่พีทโทรตามมาแน่เลย พี่พีท
ฮัลโหล
จ้ากำลังออกอ่ะ
หา
กำลังออก
กำลังออกแปลว่าออกหรือยัง
ยัง
ทำไมถึงยังไม่ออก
นี่ไงจะออกแล้วฝนมันตก
แล้วหนูเปียกเหรอ
เปียก
ไหนไหนขอดูตรงที่เปียกสิ
ในปากเปียกน้ำลาย แป๊บนึงจะออกแล้ว
เอาเสื้อให้โมเดลยัง
โชว์คนอยู่ว่าไปทำมาแล้วมันได้ผล
เอาเสื้อให้โมเดลยัง
โมเดลไม่อยู่โมเดลไปกับขวัญไง
ไม่ดีเลย
ไม่ดีเหมือนกัน
โอเคค่ะ
โอเค พี่พีททำก่อนดิ
ก็เราไปถึงก่อนก็ทำก่อนอยู่แล้วล่ะค่ะ
พูดจาเหน็บแนมไม่ทำก็ได้นะ
อะไรนะ
พูดจาเหน็บแนมไม่ทำก็ได้
จะไปชอบเขาอย่างเดียวเลยเหรอ
ไม่เฝ้าก็ไม่ออกจากบ้านไง
ทำไมเป็นคนแบบนี้เดี๋ยวเราก็ทะเลาะกันแน่เลย
ใช่เราทะเลาะกันแน่
อันนี้สาเหตุมาจากหนู
อันนี้มาสาเหตุมาจากพี่พีท
ยังไง
ทุกครั้งก็สาเหตุมาจากพี่พีทแหละ
ไม่มีเลย เขาไม่เคยโยเยงี่เง่าอะไรเลย
โยเยใช่ดิหน้าหนูโยเยไงหนูไม่ได้ไปพบแพทย์บ่อยเหมือนพี่พีทเนี่ย
อะไรนะ
หนูไม่ได้พบแพทย์บ่อยเหมือนพี่พีทเนี่ย
ไม่เกี่ยวอะไรกัน เขามีโรคประจำตัวเลยพบแพทย์บ่อย
ซิกแพคก็มานี่ไงทุกคนน้องมานิดนึงเห็นปะ นี่ ก้อนหนึ่งเห็นปะก้อนหนึ่งอันนี้คือไขมันแต่มันยังมีไขมันส่วนเกินนะคะเพราะว่าหนูบอกให้พี่พีเขาเอาอีกเครื่องหนึ่งมานะคะ CoolSculpting อะไรสักอย่างเขาไม่ยอมเอามานะคะ แทนที่จะเอามาทุกคนเขาจะได้ไปสวยจบครบในที่เดียวเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเขาก็ต้องไปที่อื่น
กำลัง
กำลังอะไรกำลังเดินทางตัวเองอะเดินทางแต่ว่าเครื่องอะไม่ได้เดินทาง
ดำเนินการ
ทำไมพี่บุ๋มแกะเล็บง่ายจังเพราะว่าพี่ใช้เป็นตัว ซิลิโคนค่ะ เดี๋ยวพี่ไปไลฟ์ต่ออีกรอบนึงเนาะตอนไปนอนทำแล้วกันนะเดี๋ยวขอออกก่อนเพราะว่าเครื่องนี้มันไม่มี Wi-Fi นะแล้วเดี๋ยวให้พี่พีเขาเปิดเบอร์ให้ด้วยจะได้ต่อไปจะได้พาเครื่องนี้ออกไปได้ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันอีกรอบนึงนะหนูขอไปก่อนออกจากบ้านก่อน